สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง mousenatcha นะครับ และวันนี้นะครับ คุณกำลังอยู่กับเกม summoners wars เหมือนเคยนะครับ และเราจะมารีวิว monster กันอีกแล้วนะครับ วันนี้อยากจะมารีวิวตัวนี้ให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ นั่นก็คือ เจ้าเถื่อนน้ำนั่นเอง เถื่อนน้ำนะครับ เป็น monster สี่ดาวธาตุน้ำนะครับ โคตรโหดเลยนะครับ ตัวนี้อยากจะมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะครับว่ามันใส่ rune อะไรบ้าง แล้วก็มันเล่นยังไงนะครับผม เจ้าเถื่อนน้ำนะครับ เดี๋ยวมาดู skill ของมันกันก่อนนะครับ skill แรกนะครับ นั่นก็คือ Penalty นั่นเอง โจมตีศัตรูด้วยขวานนะครับ มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะสร้างความเสียหายต่อเนื่อง สอง อย่างให้กับศัตรู หนึ่ง turn นั่นก็หมายความว่ามันจะตีศัตรูครับ แล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยสามารถติดพิษได้เขาเรียกว่าอะไรได้สอง buff อะบนหัวติดพิษนะครับ แล้วก็ skill ที่สองนะครับ นั่นก็คือ Wrathful Attack นะครับ โจมตีศัตรูด้วยขวานพิโรธนะครับ พร้อมประทับตาศัตรูไว้สอง turn ไอ้ประทับตาเนี่ยมันจะคล้ายๆกับคล้ายๆกับเกราะแตก ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าไอ้เกราะแตกกับประทับตาเนี่ยอันไหนมันแรงกว่ากันนะครับ แต่ว่าก็เพิ่มความความแรงให้กับการโจมตีของเรานะครับ และเพิ่มแถบพลังโจมตีของคุณสอง turn เป้าหมายที่ถูกประทับตาไว้จะได้รับความเสียหายเพิ่ม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นั่นก็หมายความว่าพอเราประทับตาแล้วเนี่ยไอตัวที่โดนประทับตาเนี่ยไม่ว่าจะจะโดนตัวไหนตีก็ตาม มันจะโดนความเสียหายเพิ่ม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ น่าจะน้อยกว่าเกราะแตกนะ เพราะว่าเกราะแตกน่าจะ สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ เพิ่มแถบพลังโจมตีของคุณสอง turn นั่นก็หมายความว่าเพิ่มเพิ่มความเร็วในการโจมตีใช่ไหม ผมน่าน่าจะเข้าใจถูกนะ นะฮะ ก็พออัพ skill แล้วนะครับ ก็จะเพิ่มความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็จำนวนฟื้นตาม skill อีกหนึ่ง คือแนะนำให้ถ้าใครเล่นตัวนี้นะ แนะนำให้อัพให้เต็มนะครับ คืออย่าเอาเดวิมอนมากินนะ เสียดายนะครับ ก็หาพวกตัว พวกเถื่อนธาตุอื่นๆ หรือว่าธาตุน้ำนี่แหละมาให้มันกินนะครับผม แล้วก็ skill ที่สาม skill นี้เนี่ยเป็น skill ที่ทำให้ตัวนี้มันเก่งเอามากๆครับ นั่นก็คือ Confiscate นะครับ โจมตีศัตรู เป้าหมาย สอง ครั้งนะครับ มีโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่จะขโมยเอฟเฟกต์เพิ่มพลังของศัตรูหนึ่งอย่างนะครับ นั่นก็หมายความว่าพอมันตีแล้วเนี่ยมันจะตี สอง ครั้ง มันมีโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่จะขโมย buff ของศัตรู ไม่ว่าศัตรูจะมี buff สมมุติว่ามี buff ปีก มี buff โล่ มี buff อมตะ มี buff ดาบอะไรแบบนี้ มันจะขโมยมาได้หมดเลยนะครับ แล้วก็เมื่อโจมตีศัตรูที่ไม่มีเอฟเฟกต์เพิ่มพลัง จะดูดซับเกจโจมตีครั้งละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นั่นก็หมายความว่าถ้าศัตรูไม่มีเอฟเฟกต์เพิ่มพลังอยู่บนหัวเลยนะครับ ไม่มี buff อยู่บนหัวเลย มันสามารถที่จะดูดเกจมาได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ พอมันดูดเกจมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย มันก็จะสามารถตีได้ต่อเลยนะครับผม ซึ่งมันโหดมากๆ เมื่อ skill นี้อยู่ในช่วง cooldown ความเร็วในการโจมตีของคุณจะเพิ่มขึ้น แล้วก็ฟื้นฟู เอช พี ขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ทุก turn นั่นก็หมายความว่ามันค่อนข้างที่จะดูแลตัวเองได้นะครับ ไม่ต้องมีคนที่เพิ่มเลือดให้มัน มันก็สามารถเพิ่มเลือดให้ตัวเองได้ ฮิวเลือดให้ตัวเองได้ ซึ่งมันเป็นตัวที่ดีมากๆนะครับ เรามาดูกันว่ามันใส่ rune อะไร นี่ครับ ผมจะใส่ rune เป็น อี เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็ใส่ rune ใส่ rune เลือดนะครับ ที่ใส่ rune อี เอ็กซ์ เพราะว่าอะไร เพราะว่าพอมันตีไปแล้วเนี่ย ถ้ามันได้ อี เอ็กซ์ ต่อสมมุติว่า skill สามของมัน cooldown อยู่ ใช่ไหมครับ พอมันตีไปแล้ว แล้วพอมันได้ อี เอ็กซ์ เนี่ย มันได้ skill สาม พอมันตี skill สามแล้วมันดูดมาต่อเนี่ย มันดูดเกจมาต่อเนี่ย มันก็จะได้ตีอีกครั้งหนึ่งอีก ซึ่งมันเป็นตัวที่ควรที่จะใส่ อี เอ็กซ์ มากๆนะครับ ถึงมากที่สุดเลย แล้วก็ที่ผมใส่เป็น rune เลือด เพราะว่าผมอยากจะให้มันถึกให้ได้มากที่สุด เพราะว่าถ้ามันตายเร็วเนี่ยมันจะมันมันจะยื้อไม่ได้ครับ คือตัวเนี้ยมันต้องเป็นตัวที่ค่อนข้าง ค่อนข้างยื้อให้ได้อะไม่ใช่แบบแบบว่าโดนตีครั้งสองครั้งแล้วก็ตาย ผมก็เลยต้องใส่ rune เลือดนะครับ แต่สำหรับใครที่ rune โหดพอนะครับ ก็ใส่เป็นวิวก็ได้นะครับ B กับวิวก็ได้นะครับ stat ของผมก็จะประมาณนี้นะ เอช พี เพิ่มหลัง หมื่นสี่พัน นะครับ แล้วก็ Attack เพิ่มหลัง แปดร้อย แล้วก็คือ speed ควรจะมีให้ได้เยอะมากๆ มากที่สุดนะครับ เพราะว่ายิ่งมันวน turn มาเร็วเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งมีโอกาสได้ได้ดูด buff มากเท่านั้น มา มาดู rune ที่ผมใส่นะครับ ผมใส่ เอช พี นะครับ หนึ่งช่อง เอช พี เปอร์เซ็นต์นะ เอช พี เปอร์เซ็นต์นะครับ นั่นก็คือมี sup crit rate นะครับ มี sup speed แล้วก็มี sup attack เปอร์เซ็นต์แล้วก็มี attack flat ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันต้อง crit rate ถึงนะ มันต้องทำ damage ได้ แล้วก็มันต้องยืนได้ แน่นอนว่าช่องนี้เนี่ยใส่ crit damage นะครับ ซึ่งช่องนี้เนี่ย rune ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่า speed ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็มี Attack เยอะด้วย มี Defense Sub ด้วย แล้วก็มี crit rate นะครับ ช่องนี้แน่นอนครับ ต้องใส่ speed เท่านั้นนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันต้องวน turn มาให้ได้เร็วที่สุด เพราะว่ายิ่งวน turn มามันก็จะยิ่งยิ่งทำความเสียหายได้มาก แล้วก็ยิ่งดูด buff ได้เร็วเท่านั้นนะครับผม แล้วก็ใส่ crit rate นะครับ เป็นเป็น sup รองนะครับ แล้วก็ Attack เปอร์เซ็นต์มีแม่นยำไว้ด้วยก็ดีนะสำหรับผมแม่นยำก็ สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ก็ค่อนข้างที่จะใช้งานได้ได้ดีเลยแหละ ก็จะประมาณนี้นะครับ rune พยายามใส่ speed ให้ได้เยอะๆครับ มันจะเป็นตัวที่ดีมาก เดี๋ยวเอาไปดูกันว่ามันใช้ฟาร์มได้ขนาดไหนส่วนสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเล่นนะ ไม่รู้ว่าจะปั้นดีหรือเปล่า แต่ว่าอย่าเพิ่งไปกินมันนะฮะ ห้ามกินเลยแหละ เพราะว่าถ้ากินแล้วไม่รู้ว่ามันจะมาอีกตอนไหนนะ คือผมทำไว้ทุกธาตุเลยนะครับ ธาตุน้ำ ธาตุไฟ ธาตุลมมันใช้ได้หมดเลย ไอตัวเนี้ยมันใช้ได้ทุกธาตุเลยนะครับ แล้วก็มันจะเพิ่ม เอช พี สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ในเนื้อหากิ่วด้วยนะครับ ซึ่งก็เหมาะที่จะเอาไปกันกิ่วด้วยนะ ค่อนข้างเหมาะเลยทีเดียวแหละ ไม่เคยเอาไปฟาร์มไฟมอนเหมือนกันนะครับ ว่าจะประสิทธิภาพได้ประมาณไหน นี่ครับ skill นี้ดูด buff เอ้ยดูดดูดเกจเห็นไหมว่าพอมันตีเสร็จดูดเกจสองครั้งมันก็จะได้ตีต่อเลย มันจะเกจเต็มเลยนะครับ นี่ใส่ อี เอ็กซ์ ได้ turn เพิ่มปึ๊บตีทีเดียวหมาไปจอดเลยนะครับ หมาไปหวันเลย อืม อ๋อพอ skill สองแล้วมันก็จะเพิ่มเกจโจมตีครับมันไม่ได้เพิ่มความเร็วในการโจมโจมตีครับ มันเพิ่มเกจโจมตี ผมไม่ค่อยได้ทันสังเกตตอนที่ผมเล่นนะ ตุ้ม ดูด buff นี่อย่างที่บอกว่ามันดูด buff มาสองอย่างเลยเห็นไหมฮะดูด buff จากหมามาเห็นไหมครับ ก็ถือว่าฟาร์มได้นะแต่ว่าก็ไม่ได้เร็วเท่าไหร่แต่ว่าก็เอาไปฟาร์มได้แล้วก็ลองไปดูกันว่า ป้อมมังกร เอาไปใช้ได้หรือเปล่าเพราะว่า มังกร บี สิบ เนี่ย มันจะมี buff เขาเรียกว่าอะไรอะ buff ปีกนะครับเสามันสามารถเพิ่ม buff ปีกให้ได้นะครับซึ่งตัวเนี้ยมันก็จะสามารถที่จะ ที่จะดูด buff ปีกของมังกรมาได้นะครับซึ่งก็ทำให้ฝั่งของเราเนี่ยสามารถที่จะเจาะเกราะอะไรเพิ่มได้เหมือนกัน ผมว่ามันมันมันก็ฟาร์มมังกรได้นะ สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเล่นก็ปั้นได้นะครับ ผมว่าดีนะอืม ผมว่าเพิ่งเริ่มเล่นก็ปั้นได้เลยแหละ เอาไปใช้ได้ทุกที่เลยนะ กัน guild war เอาไปตี guild war ตี arena ได้หมดเลยตัวนี้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะ ประทับตาให้ให้เพื่อนเนี่ยได้ได้ตีได้แรงมากขึ้นด้วยเห็นไหมครับไอไอประทับตาเป็นรูปไฟเห็นไหม ปึ๊บ แล้วก็ดูดเกจมังกรได้ด้วยนะครับ อืมก็ฟาร์มได้นะ ก็เอาไปฟาร์มมังกรได้นะครับ ก็ไม่ได้แย่เลยแหละโอเคเลยแหละ ดูป้อมยักษ์สิว่าได้ไหม ผมว่ามันมันเหมาะสำหรับ คือไม่ว่าจะเป็น คนที่เพิ่งเริ่มเล่นหรือว่า late game ผมว่ามันมัน เอาไปใช้ได้ได้หมดเลยอะตัวเนี้ย สามารถเล่นได้ เล่นได้ทุกทุกคนเลยนะครับ อืม โอ้ยก็ดูดเกต ดูดเกตยักษ์ด้วยนะ มันดูดเกตบอสด้วยนะครับ เฮ้ยดีนะ โอเคเลยอะ่ะ เฮ้ยถือว่าโอเคเลยครับ เวลาดีด้วยนะครับ ซึ่งบอสยักษ์เนี่ยมันเป็นตัวที่แพ้ ตัวที่ทำให้มันช้าอยู่แล้วนะครับซึ่งตัวนี้มันก็ดูดเกจทีนึงดูดดูดหมดหลอดเลยนะครับเมื่อกี้ เหมาะครับเหมาะมากเลยนะครับผมแต่ว่าเนโคเนี่ย เนโคไม่ค่อยเหมาะนะ คือแค่ดูก็รู้แล้วอ่ะเพราะว่า มันมันตีน้อยฮิตอ่ะมันตีแค่ทีเดียว skill สามตีสองทีนะครับไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะ แล้วก็ เอาไปกัน guild war นี่คือโคตรดีเลยครับดูว่ามันกันได้ขนาดไหนนะ นี่มันเพิ่ม เอช พี เปอร์เซ็นต์ใน guild war ด้วยนะครับในการเป็น lead นะครับ ดูดิมันกันได้เยอะมากเลยนะดูดิ หนึ่งร้อยสามสิบห้าชนะนะครับแพ้เจ็ดสิบสองครั้งโอ้ยครึ่งครึ่งเลยนะฮะ ดีมากเอาไปกันดีมากนะครับเดี๋ยวไปดูประสิทธิภาพนะครับในการเล่น อาร์ ที เอ ของไอ้เจ้าตัวนี้นะครับเจ้า aegir เถื่อนน้ำนะครับ นี่ครับมาที่เกมแรกนะครับของ aegir นะครับ พอผมเจอไฟสองตัวก็เลยนี่เลยครับดึงเถื่อนน้ำมันเลยนะฮะ แน่นอนว่าผมจะต้องแบนม้าลม <laughs> เพราะว่าอยากเล่น aegir มันเจอกับธาตุลมไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ แต่ถ้าเจอธาตุไฟธาตุน้ำนี่สู้ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นห้าดาวหรือว่าสี่ดาวนะครับจัดได้หมดเลย แวมไฟฝั่งนู้นก็เพิ่มเกจไปนะครับเราดูดเกจใครดูดเกจแวมไฟเก็บแวมไฟก่อนนะครับ ดูด buff มาได้หนึ่งอย่างเห็นไหมว่ามันดูดโล่มานะครับ ดูดโล่มาเป็นของตัวเองนะฮะ ฝั่งนู้นก็ค่อนข้างหนาเลยทีเดียว เขาต้องการที่จะ เก็บแม่นางแสงของโอ้โหไปเลยครับแวมไฟ โดนนินไฟทีเดียวเรียบร้อยเลย โชว์ฟอร์มหน่อย aegir นี่แน่ ลิ้นไฟนี่ก็ได้รัด turn ตลอด โอเค skill สามนะครับเห็นไหมว่าดูด buff หนึ่ง สองแล้วก็ได้ turn เพิ่มอีกทีนึง แล้วก็ skill สองตีนะครับได้เกจโจมตีมาครึ่งหนึ่งเลยนะฮะ นี่แน่ค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะฮะ มาดูเกมที่สองของ aegir นะครับ ฝั่งนู้นเลือกวาไฟมาแหมอิจฉาเหลือเกินเมื่อไหร่จะได้วะเนี่ย โอ้โห เคี้ยวยากเหลือเกินครับฝั่งนู้น ดูจากทีมแล้ว ค่อนข้างหนาเลยทีเดียว เปิดมาเขา รี cooldown นะครับบัสเต็ตของเราก่อนนะครับโหเขาใส่ rune swift แน่เลยนะครับเร็วกว่าบัสเต็ตผมอีกนะ
Nope.
เอื้อก นินไฟตี stun ติดเกาะไปนะครับโอ้โห aegir โดน stun ไปแล้ว หักดาบวาไฟ โอ้โหได้ turn เพิ่มมาครับถือว่าเป็นโชคดีของผมมากๆนะฮะ เราต้องรีบเก็บ วาไฟก่อนนะฮะ skill สาม นี่ครับดูดติดครับแล้วก็ได้ turn เพิ่มทันที skill สองไฟติด เรียบร้อยครับเก็บวาไฟไปได้แล้วนะครับ เมื่อกี้เห็นไหมว่าขนาดว่า มีทำให้เราตีฉลับเนี่ยเราก็ยังสามารถที่จะ ดูดเกตได้ อยู่ดีนะครับ ซึ่งโอกาสในการดูดเกตของมันก็ ค่อนข้างที่จะมีเยอะมากๆเลยแหละ นี่ครับ เก็บแฟร์แฟรี่ลมต่อ นี่ครับดูดโล่มาอีกแล้ว การที่มัน ดูด buff ฝั่งตรงข้ามได้เนี่ยก็เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าสมมุติว่าฝั่งนู้นมีโล่มี มีอะไรที่ทำให้ให้ให้เราถึกขึ้นอะไรเงี้ยมันก็ทำให้ให้เราหนาขึ้นได้เหมือนกันนะ อือหือ ไม่ตายง่ายๆได้ turn เพิ่มครับ นี่ครับเราต้องใส่ให้มันถึกมากที่สุดก็เพราะว่าแบบนี้นะครับมันจะได้ยืนนานๆดูดโล่มาอีกแล้วนะฮะ นี่แน่ได้ turn เพิ่ม ครึ่ง skill ทุก skill ของมันดีหมดเลยนะครับ ไอตัวเถื่อนน้ำเนี่ย ดีหมดทุก skill เลยนะครับ skill แรกก็ ติดพิษ skill ที่สองก็ติดไฟ skill ที่สามก็ดูด buff มาดูเกมที่สามนะครับ เราเลือกบัสเต็ตมานะครับฝั่งนู้นก็เลือกวาไฟแล้วก็คุยน้ำมา ตอนแรกผมจะเล่นทีมเร็วนะแต่ว่า พอเห็นว่าฝั่งนู้นมีไฟสองตัวก็เลยเลือก aegir มานะครับแล้วก็ผมก็แบนลิงน้ำของเขาไป กลาง buff มาอย่างนี้ aegir ชอบเลยนะครับเพราะว่ามันสามารถที่จะดูดได้ทั้ง buff ปีกนะครับแล้วก็ดูดทั้งโล่ได้นะฮะ ดูดอะไร ดูด buff ปีกติดไหมติดครับเห็นไหมครับว่า buff ติด buff ปีกหายไปเลยนะครับแล้วก็มาเป็นฝั่งของเรานะครับแล้วก็ตีตาประทับไป ยังหนาอยู่ครับยังหนาอยู่ไม่ตายง่ายๆครับ นี่พอ skill สามเขา อยู่ในช่วง cooldown นะครับมันก็จะเพิ่ม เอช พี ขึ้นมา สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะทำให้มัน มันดูแลตัวเองได้นะครับแล้วก็ตายยากขึ้นนะโอ้โหนี่ฮะ ดูด buff มาอีกแล้วนะครับดูด buff ปีกมาอีกแล้ว อือหือ aegir ผมถึกครับ นี่ไม่ตายง่ายๆครับ เรียบร้อย ดูด buff มาอีกไม่ใช่ดูด buff ดูดเกตดูดเกตนี่ครับ ดูดไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะแล้วก็ตี skill สองต่อพอ skill สองแล้วก็เห็นไหมครับว่าเกจของมันจะเพิ่มอีกครึ่งหนึ่งด้วย มันก็จะได้ turn เร็วขึ้นนะครับ คือเป็นน้องๆของลิงน้ำเลยแหละ นะฮะ ก็ดีคนละแบบนะดีคนละแบบ แต่มันเป็นธาตุน้ำเหมือนกันไงมันก็เลยเป็นค่อนข้างที่จะเป็น เป็นตำแหน่งเดียวกัน ตำแหน่งที่ทำ damage นะครับแล้วก็ลบ buff ของฝั่งตรงข้ามได้ อืม แต่ ไอเหมียวมืดนี่ก็ไม่ยอมจะไปง่ายๆครับ ดูสิ แหมปวดเหลือเกิน ไม่ยอมไปซะด้วยครับ เราก็ตีคิเรื่อยๆเลยนะฮะ อือหือดู ดูมันทำ ดูมันทำกับเรา เฮือก ดูดบัฟ ไม่ได้ดูด นี่แน่เฮ้ยหรือว่าเราจะแพ้วะเนี่ย คงไม่ใช่นะเอ้ย aegir ไปแล้วครับ aegir เราไปหวันแล้ว เฮือก โอเค จบได้สักทีนะฮะ ก็สำหรับเถื่อนน้ำนะครับก็จะประมาณนี้นะครับในการใช้งานของมันนะครับมันสามารถไปใช้งานได้หลายที่มากๆนะครับมาทวนกันอีกครั้งนะครับว่ามันไปไหนได้บ้างนะครับมันไปฟาร์มไฟมอนได้นะครับ ไปฟาร์มมังกรก็ได้นะครับไปฟาร์มยักษ์ก็ได้ไปกิ่ววอก็ได้การกิ่ววอก็ได้ arena ก็ได้ อาร์ ที เอ ก็ได้โอ้โห ไปได้หลายที่มากๆเลยนะแล้วก็สำหรับใครที่เพิ่งเริ่มเล่นนะครับก็ปั้นได้เลยนะมันไม่ไม่ใช่ตัวที่เล่นตอน late game อย่างเดียวนะมันก็สามารถที่จะเริ่มเล่นแล้วก็ปั้นมาเล่นได้เลยนะเพราะมันไปฟาร์มได้นั่นเองนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับก็ฝากกดไลค์นะครับแล้วก็กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็สำหรับใครที่คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนของคุณนะครับก็สามารถแชร์ให้ได้ดูกันด้วยสำหรับใครที่เข้ามารับชมนะครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ